สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับน้องแอนนานะคะ <laughs> วันนี้จะมาป้อนผลไม้นะคะของคุณ <laughs> ขอบคุณคุณป้าอีทค่ะ ขอบคุณคุณแม่คุณป้านวล ขอบคุณคุณแม่อุทุมพร เก่งมากค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ แม่ๆทั้งสามท่านนะคะ ที่เข้ามาเอ็นดูนะคะ เมตตานะคะ วันนี้ก็แบ่งผลไม้นะคะ มาให้น้องแอนนานะคะ ก็นำมาป้อนแล้วนะคะ ขอให้นะคะ คุณแม่ทั้งสามท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ร่ำรวยเงินทอง อย่าเจ็บอย่าจนนะคะ ค่ะขอบคุณมากๆค่ะที่เอ็นดูเมตตานะคะ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะร่ำรวยยิ่งๆขึ้นไปค่ะ คุณแม่จ๋ามีกินมีใช้ตลอดปีตลอดไปนะคะเชือกนี้ก็ชื่อว่าน้องแอนนานะคะ น้องแอนนาตาบอดหนึ่งข้างนะคะ อาจจะเป็นข้าง ข้างนี้นะคะแม่จ๋านี่ ตาบอดหนึ่งข้างนะคะ แล้วก็ ฟันร่วงนะคะ ฟันร่วงเยอะแล้วนะคะ ข้างนี้ตาดีนะคะ ตาน้องสวยนะคะแม่จ๋าสีน้ำตาล นะคะชื่อน้องแอนนาค่ะเป็นช้างอีกหนึ่งเชือกนะคะของครอบครัวของเรานะคะ ก็ฝากครอบครัวเล็กๆนะคะ ช่องเล็กๆไว้ในอ้อมอกอ้อมกอดอ้อมใจด้วยนะคะ ทุกวันนี้น้องก็กินอ้อยไม่ได้แล้วแม่แม่จ้านะคะ ฟันน้องเหลือน้อยนะคะะกินหญ้าก็จะเหลือต้นนะคะ เหลือต้นเกลื่อนเลยเนาะนะคะนุ่น ต้องเก็บทิ้งเป็นกองๆนะคะ ต้องเก็บทิ้งเป็นกองเลยแม่แม่จ๋า นะคะ ก็กินได้กินได้ดีหน่อยก็คือหญ้าใบข้าวนะคะหญ้าใบข้าว ก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกๆคะแนนนะคะ ที่ช่วยอุดหนุนตะกร้าผลไม้นะคะ ได้พัฒนาต่อยอดเป็นค่าหญ้านะคะ ให้ทั้งสองเชือกได้กินได้ทานนะคะ ไปทุกๆวันนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ให้มาเท่าไหร่ก็ขอให้ได้คืนกลับไปร้อยเท่าพันเท่าเลยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณคุณป้านวลนะคะ ขอบคุณป้าอีทนะคะ ขอบคุณคุณแม่อุทุมพรค่ะ ขอบคุณนะคะ
กินไหม
แอนนาก็ได้ทานผลไม้อร่อยเลยนะคะ น้องไม่ได้อยู่หน้าไลน์นะคะ ก็นานๆทีนะคะจะได้ทานเนาะนะคะ ได้ทานเรื่อยๆนะคะ แต่ว่าไม่ได้ทานทุกวันเนาะนะคะ ก็ฝากนะคะ ช่องเล็กๆไว้ในอ้อมอกอ้อมกอดอ้อมใจด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ